เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเกี่ยวกับเงื่อนไขนะฮะการเปิด 3 เงื่อนไขนะครับงดจ่ายค่าไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยมีอะไรบ้างเรามาเช็คกันหน่อยนะครับน้องแตนครับการไฟฟ้านครหลวงนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับขานรับนโยบายกระทรวงมหาดไทย
อืม
ในการขยายเวลาการงดจ่ายค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยนั่นเองนะครับโดยการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ครับคุณผู้ชมฮะพร้อมแบ่งเบาภาระประชาชนผู้มีรายได้น้อยค้างค่าไฟฟ้า300 บาทต่อเดือนไม่เกิน3เดือนทางด้านไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวงครับ ในฐานะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะฮะสังกัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมตอบสนองนะครับต่อนโยบายของรัฐและภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทยนะครับในการกำกับดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนนะครับพร้อมเดินหน้านโยบายดังกล่าวโดยเร็วที่สุดและนะฮะจะประชุมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดการเดินหน้าอย่างเป็นรูปธรรมครับทางด้านการไฟฟ้านครหลวงครับก็ได้ดำเนินการภายใต้นะฮะภารกิจหลักในการบริการจำหน่ายไฟฟ้าแก่ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีนะครับพร้อมทั้งสมุทรปราการให้ได้รับบริการที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมภายใต้การขับเคลื่อนพลังงานเพื่อวิถีชีวิตของเมืองมหานครนั่นเองนะครับทางด้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาว่ายังไงครับน้องแตง
อ่า ค่ะสำหรับด้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะหรือ PEA นะคะก็ได้ดำเนินการตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยนะคะที่มีมาตรการให้ลดภาระและก็บรรเทาค่าใช้จ่ายในครัวเรือนแก่กลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยซึ่งก็มีประชาชนที่ได้ประโยชน์จากนโยบายนี้กว่า 6 ล้านรายนะคะโดยก็จะมีรายละเอียดดังนี้ค่ะพี่โอ
ครับ
ก็คือเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่มียอดการใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300บาทต่อเดือน
ครับ
แล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเขาขยายระยะเวลาการงดจ่ายไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน3บิลเดือนนะคะแล้วก็ระยะเวลาตั้งแต่บิลค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤศจิกายน
อืม
2566 ถึงเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะทั้งนี้ผู้ใช้ไฟฟ้าที่มียอดค้างชำระก่อนบิลเดือนพฤศจิกายน 2566 จะเป็นไปตามมาตรการเดิมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขอะไรคะพี่โอ
อืม ครับ หมายเลข1129จำง่ายมากเลย
ค่ะแล้วก็ทางพี่เป็นหมายเลขของ
นะฮะ
PEA Contact Center นะคะตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับ
อืม
บิลค่าใช้ไฟฟ้าการใช้ไฟฟ้าก็ โทรไปได้เลย
โทรไปได้เลยนะฮะ1129 นั่นเองนะครับเขาบอกว่าจะมีการนะครับขยายเวลาการงดจ่ายค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน3เดือน3 บิลเดือนนั่นเองนะครับก็ถือเป็นเรื่องดีนะสำหรับผู้มีรายได้น้อย
1129 อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมก็ทบทบทบกันไปนะครับแล้วก็ถัวเฉลี่ยจ่ายแบ่งรายจ่ายให้กับผู้มีรายได้น้อยนั่นเองนะฮะ
อืม